เก็บใส่กล่องไว้มเล่นน่ะเก็บแล้วมันเปีกกอนหไงนึงจะนอนน่ดิเปียงาองเองนี่ะเดไผิดชขของเองนี่นะแต่มุกไ่นึงเบิ่งวาลดิกล่องหญ่เี้ยอจวเก็บ้อยมันให้ลูกผ้าไปเก็บมาไมคมันก็้อนลอันนี้เป่าออกเองหมูออกแ่ ต้องกดตรงนี้เห็นไหมกดตรงนี้มันออกไดเออเออองกดที่เอกดแรงๆน่เห็นไหมอันตรงนี้อีกนี่กดจุกกดกดนมันถึงจะออกได้ข้าใส่าหมดแล้วไหนลองทำ้าที่าีที่เนี่ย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 อ่ะบีบ ดีทีเออเออน่ะน่ะอันนี้คำท่านีทีดีเป็นแรงดีเป็นแรงเออเออเออแต่อ่าปล่อยทีทีเนี้ยปล่อยทีมันอยู่ไหมปล่อยทีน่ะหนีบอยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมเอาเอาออกกดหรือปดเออเก่งเก่งเก่งตบมือหน่อยเก่งนะเออ อ่อ่ะอันนี้ไปนี่มือนี้จับไว้มือนี้จับครั้งนี้ออามือนี้จับอันนี้เออนี้นี่ไปนี่อ่ะเอากดไว้กดไว้เออนี่อ่ะตอออกอ่ะกดที่กดแรงๆให้เออ,อเก่ง <laughs> เก่งเหรอใหรคนเก่งยิ้มสิอันนี้ยิ้มโอ้โหยิ้มไม่เห็นตาเลยคือมาเก็บมาเก็บมาเอาออกมาดิอันจีบมันนี่จ้าต่อสิศนี่ก็ออกทิโอ้ยหัวโดนน่ะเอาออกออกมาพอนอนวาหลับเป็นอิ่มเนาะ อันนี้ที่นี่ที่อ่นทังง่านี่ที่นี่เป็นเวดไทยยปะนี่เป็นเปะไงเนี่ยหนูจับที่กับกิ๊บหนี่งเขาที่แล้วหมดไปแล้วที่มืดม้วนที่มลกไปตะใส่แล้วแล้วอาวใว่าห่วยเดอยอยู่น้อยเดียวนะ